สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย พอดีช่วงนี้ บ้านเมืองเรามี การเฝ้าดูการประกวดนางงามนะครับแล้วก็ มีดราม่าเกิดขึ้น นะฮะ ทำนองที่ว่า ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ก็คือ ไม่ได้มงกุฎแล้วเราก็ หาแพะ แพะที่หาเจอก็ง่ายที่สุด ก็คือ ตัวประเทศที่อยู่ในสถานะ ชาติเผด็จการนั่นเองนะครับ ประเทศเราเป็นประเทศเผด็จการมา 88 ปีนะครับไม่ใช่ เพิ่งมาเป็นนะฮะไม่ใช่เพิ่งมาเป็นนะครับ เป็นมา 88 ปี แล้วก็สวม เสื้อ นะ เพื่อให้ดู เหมือนคนจบปริญญาแต่ไม่ได้เรียนปริญญา เหมือน เราเป็นประเทศประชาธิปไตยอะแต่จริงๆเราไม่ได้เป็น ก็เหมือนกับคนไม่ได้เรียนจบปริญญาแต่ใส่ชุด ปริญญาแล้วถ่ายรูป เขาบอกว่า จบปริญญา นั่น คนก็เชื่อเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแต่ที่จริง ประเทศไทยไม่ได้เป็นฮะสอบไม่ผ่าน สอบตกเพราะคณะราษฎรทำไม่เป็นไม่รู้หลักวิชาที่ถูกนั่นเอง ประเทศเลยเป็นประเทศเผด็จการมาตั้งแต่ 2475 จนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับถึงทุกวันนี้นะครับ ถึงแม้จะจัดมีเลือกตั้ง นะเราทำผิดหมดแต่เดี๋ยวไปดูข้างในคลิปผมจะอธิบายเป็นผังโครงสร้างให้เข้าใจได้ง่ายว่า เราเข้าใจผิดกันทั้งประเทศเข้าใจผิดทั้งประเทศเลยนะครับ ดูผังผมแล้วจะเข้าใจนะไอ้ที่เข้าใจยากสุดจะเข้าใจได้ง่าย แล้วจะตาสว่างเข้าใจว่าอ๋อต้นสายปลายเหตุที่ประเทศไทย ติดกับดักวงจรอุบาท ออกไม่ได้ เพราะอะไรแล้วจะออกได้อย่างไรแล้วออกแล้วไปเกิดเป็นชาติใหม่ด้วย ไปเกิดทันทีเป็นชาติระดับมหาอำนาจเลยอย่างนี้ฮะ เส้นทางนี้ผม เรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจเนี่ยผมวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้บังเอิญ วันนี้มีการพูดถึงนางงามไง หรือนางงามพูดถึง การปกครองเนี้ย มันเป็นกระแส แล้วก็ผมเนี่ย จริงๆแล้วผมได้ทำแล้วตั้งแต่ ของคุณฟ้าใสนะครับ ท่านดูคลิป ผมจะใส่คลิปเข้าไปให้ดูนะฮะท่านดูคลิปแล้วไปดูตรงวันที่ที่อัปโหลด ท่านเห็นว่าโอ้นี่มันตั้งแต่ ปี 62อะนะ เมื่อเห็นแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อผม ทำมานานแล้วไม่ใช่มาเกาะกระแสนะฮะไม่ใช่มาเกาะกระแส แต่ว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนั้น มันเป็นเรื่องใหม่มันแตกต่าง นะ มันแตกต่าง มันทำให้เราเห็นเส้นทางเดินใหม่ที่ นางงามเนี่ย ไม่ต้องไป คือมันเป็นกระแสอยู่ มันเป็นอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกันแต่ มันเกี่ยวกันได้อย่างไร แล้วใน งานผมก็ ทำเรื่องนี้ อยู่แล้วบังเอิญทำเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะดูคลิปวิดีโอ อัปโหลดก็จะเห็นว่า อัปโหลดมานานแล้ว แล้วนำมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไรเหตุที่นำมาเกี่ยวได้ก็เพราะว่า คำตอบของปวีณสุดาครับ มาตรงกับงานที่ผมออกแบบ ระบบการปกครองใหม่ของประเทศไทย ที่เป็น ชาติต้นแบบในโลกอนาคต ที่ประเทศไทยจะไปเป็น และเป็นชาติมหาอำนาจด้วย นะครับ ในแบบ ชาติมหาอำนาจด้านสันติ สันติอย่างไร สันติอลังการเท่ากับประเทศมีอาวุธนั่นแหละครับแต่ว่าเราเดินทางด้านสันติเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ก็เข้าดูนะฮะ โดยผม เอาคำตอบของปวีณสุดานั่นแหละครับ มาแปลงเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ เรียกว่ายุทธศาสตร์ การตั้งครรภ์ประเทศเพราะประเทศจะต้องเปลี่ยนถ่ายระบบใหม่ เตรียมตัวไปเกิดเป็นชาติใหม่ ชาติมหาอำนาจใหม่ของโลกนะใช้เวลา2 ปี นะเพราะนั้นประเทศไทยจะอยู่ในโหมดตั้งครรภ์2 ปี โดยเอานางงามมาเป็นสัญลักษณ์ แม่ผู้ให้กำเนิด แล้วเอานางงามเนี่ยมาเป็นแม่ทัพด้วย เพื่อลดความร้อนแรงของประเทศลง2 อย่างหนึ่งเอามาเป็นสัญลักษณ์แม่ผู้ให้กำเนิด เพราะเป็นเพศหญิง เป็นเพศแม่ผู้ให้กำเนิดเพราะนั้น ก็มาเป็นสัญลักษณ์ที่จะให้กำเนิดระบบการปกครองใหม่ แล้วในขณะเดียวกันก็ มาแทน แม่ทัพที่เป็นผู้ชาย พอแม่ทัพผู้หญิง ซึ่งเป็นผู้หญิงจริงตรงตามชื่อแม่ทัพน่ะ มาคุมทัพ นะคุมกองทัพใหม่ เป็นกองทัพอย่างไรก็ขอเชิญติดตามดูในงานของผม แล้วท่านจะพบกองทัพ อลังการยิ่งใหญ่และที่นี่เปิดรับสมัครด้วยนะฮะ กองทัพนี้มีชื่อว่ากองทัพ ทหารกล้าพระเจ้าตาก2ซึ่งจะต้องทำการกู้ชาติในยุค AI นี่เอง กู้อย่างไร กู้ไปตามเส้นทางของ ประเทศไทยมหาอำนาจนั่นเอง ผมจึงเรียกเส้นทางผมว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจโดยมีขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเนี่ยครับนำขบวนเดินเส้นทางนี้ ก็เชิญชาวไทยทั้งหลายร่วมขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเพื่อกู้ชาติ ที่เราติดกับดักมานาน 88 ปีออกจากวงจรอุบาทแล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจเลย ตามเส้นทางที่ผมได้ออกแบบไว้ให้แล้ว ขอเชิญเข้าดูว่านางงาม แก้ปัญหาประเทศได้อย่างไร นะขอเชิญนางงามทุกท่านที่ ผม ตั้งแต่อแมนด้าลงไปเลยนะครับเชิญมาเลยนะครับมาร่วมนะครับ ถึงแม้ท่านจะยังเข้าใจผิดอยู่เมื่อดูคลิปผมแล้วก็จะเข้าใจใหม่ มาเรียนรู้คลิปแล้วจะ เป็นกองทัพใหม่ นะเป็นนางงามที่มีคุณภาพ และไม่ต้องไปเอามงอีกแล้ว คือประเทศไทยเลิกไปเลย เลิกไม่ต้องส่งอีกแล้ว เพราะผมจัดกองประกวดใหม่ขึ้นมาเลย กองประกวดนางงามมนุษยชาติ ยิ่งใหญ่กว่านางงามมนุษย์จักรวาลอีก ยิ่งใหญ่อย่างไร ขอเชิญเข้าเรียนรู้ที่นี่สร้างกองประกวดใหม่ด้วย กองประกวดนางงามมนุษยชาติ นะฮะเรามีมงกุฎอยู่5ตำแหน่ง5ตำแหน่งนั้นเราจะไป วางไว้5ทวีปนั่นเอง คนไทยประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าของกองประกวดนี้ เราจะประกวดหา ความเป็นมนุษยชาตินั่นเองเพราะนั้นนางงามจะมารับบทบาทนี้ นางงามจะมารับบทบาทใหม่ เสมือนก็เป็นนารีขี่ม้าขาวนั่นเองครับ ซึ่งในคำพยากรณ์นารีขี่ม้าขาวนั้นบอกให้พึงระวัง คำว่าพึงระวังนี่คือให้รู้ว่าให้รู้สึกเกรงขามนะ ไม่ใช่ว่ามาทำเสียหายนะ ไม่ได้เสียหายนะครับ นารีขี่ม้าขาวเนี่ยนะครับ ท่านยังไม่ได้เจอนะครับ นารีขี่ม้าขาวนะครับ ไอ้ที่มีมาก่อนนั้นไม่ใช่นารีขี่ม้าขาวนะครับ เพราะนารีขี่ม้าขาวต้องมาด้วย ความ อลังการ แบบน่าสะพรึง หมายว่ามีหลักวิชาที่ถูกต้อง แล้วมาเปลี่ยน อย่างยิ่งใหญ่นั่นเองอย่างยิ่งใหญ่ที่ผมเซตไว้เนี่ยแหละครับ เซตในกลุ่มนางงามเนี่ยครับขอเชิญครับ มาเป็นนารีขี่ม้าขาว มีความ พึงระวัง พึงระวัง ไม่ได้แปลว่า น่ากลัวหรือทำลายล้าง แต่พึงระวังให้เกรงขามใน แผนยุทธศาสตร์ยุทธวิธีแล้วก็ท่าทีที่วาง อย่างเช่นผมวางผู้หญิงเป็น แม่ผู้ให้กำเนิดระบบระบอบเนี้ยนะฮะ ความ พึงระวังมันระมัดระวังนะเพราะว่ามาทำงานใหญ่ ใหญ่เลยนะครับ อย่างนี้ ก็เชิญเข้าดูคลิปเป็นต่อไปครับ ขอเชิญครับ ขอขยายความหน่อยนะครับ งานของผมเป็นงาน ปฏิวัติเปลี่ยนยุคสมัยนะฮะ มาปฏิวัติเปลี่ยนยุคสมัยด้วยระบบระบอบการปกครองใหม่ ที่เป็นของประเทศไทยเองที่จะประกาศต่อเวทีโลก นะฮะ นั่นหมายว่าจะพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทที่ติดกันมาไม่มีใครสามารถพาออกได้ ที่นี่พาออกได้เพราะมีหลักวิชาที่ถูก ซึ่งประเทศไทยไม่ได้ใช้หลักวิชาที่ถูกเลยนะครับ เมื่อมีหลักวิชาที่ถูกแล้วพาออกได้แล้ว ก็พาไปเป็นชาติใหม่ เป็น ชาติใหม่ที่ มีศักยภาพเป็นผู้นำ ของโลกด้านสันติ ก็เรียกว่าเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันตินั่นเอง ซึ่งมันเป็นบทบาท อัตลักษณ์ตัวตน ของประเทศไทย ที่ต้องไปเป็นไปเกิด ในเวทีโลก ดังนั้น งานเปลี่ยนแปลงอันนี้จึงเป็นงานเปลี่ยนแปลงที่ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับสมัยร.5 เปลี่ยนจาก เวียงวังคังนาให้ทันสมัยทันโลก นะให้มีกระทรวง นะครับ นั่นคือครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองร.7ถูกเปลี่ยนระบบระบอบการปกครอง และนี่คือครั้งที่สามฮะ ที่ผมกำลัง เชิญชวนประชาชนมาทำร่วมกัน นะครับ มันเป็นการเปลี่ยนยุคสมัยของประเทศไทย และจะเป็นการเปลี่ยนยุคสมัยของโลกด้วย แต่ประเทศไทยต้องทำให้สำเร็จก่อน แล้วประเทศต่างๆจะเดินรอยตามเอง นะครับ งานเปลี่ยนยุคสมัยเป็นงานที่คนไทยไม่เคยเจอ ท่านไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นงานนี้เป็นงานใหญ่ แล้ว ผมได้สร้างเส้นทางการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจเพราะจะต้องเปลี่ยนไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติ และการเปลี่ยนนี้จะใช้เวลา2 ปี นะ2 ปี หรือเรียกว่า2 ปีครึ่งก็ได้เพราะตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้ว แล้วมันจะต้องเริ่มสตาร์ท 24 มิถุนา 64 เพราะคณะราษฎรปฏิวัติมาเสียของ ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศไทยปลอม แล้วทำให้คนไทยภายในประเทศเป็นคนไทยตัวปลอมไปด้วยไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริง เราแตกแยกกันหมด เราจับต้นชนปลายไม่ถูกและเราไม่มีหลักวิชาที่ถูก เพราะผู้ปกครองบ้านเมืองไม่ให้รู้หลักวิชาที่ถูกเพราะเขาต้องการปกครอง แบบประชาชนไม่รู้เรื่องนี่แหละ มันจะอยู่ได้ยาวนานดังนั้น เผด็จการมันจึงอยู่มาอย่างยาวนาน โดยประชาชนก็ไม่รู้ กลายเป็นผู้ที่รักษาระบอบเผด็จการมาอย่างยาวนานโดยตัวเองไม่รู้ แบบอัตโนมัติเลยนะ <laughs> มันเป็นอะไรที่ น่าขบขันน่าตลก น่าสมเพช น่าสงสารน่า อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นสิ่งที่ประเทศไทย ควรจะ ออกได้แล้วจบยุคสมัยได้แล้ว ดังนั้นมีเวลาเหลืออยู่1 เดือนที่จะเปลี่ยนประเทศไทยใหม่ ถ้า24ไม่ทัน ก็เอาทุกๆวันที่24ของเดือนนะ เดือนไหนก็ได้ที่พร้อม รัฐบาลตู่ก็ลง ที่นี่ไม่ได้มี ความเกลียดชังรัฐบาลตู่นะฮะไม่เกี่ยวเลย ผมเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มใดๆสีใดๆเลย เพราะมีหลักวิชาที่ถูกไงจึงไม่ไป เพราะการแก้ปัญหาประเทศเนี่ยใช้ระดับม็อบแก้ปัญหาประเทศไม่ได้ ใช้ระดับ พรรคการเมืองก็แก้ไม่ได้ใช้ระดับรัฐบาลก็แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ครับ ต้องใช้ specialist คือนักปฏิวัติเท่านั้น มันเป็นหลักวิชาครับ เพราะนักปฏิวัติมีครบเครื่อง เขามีครบเครื่องครบเครื่องอย่างไรท่านก็ดูคลิปแล้วกันผมทำตาม ตามหลักวิชานะท่านดูไปก็จะพบว่าอ๋ออย่างนี้เองจะปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ออกจากวงจรบาททำถูกหลักวิชาก็ทำอย่างนี้เองนะครับท่านจะได้เรียนรู้ นะผมทำผังให้ดูเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ไปเกิดเป็นชาติใหม่มหาอำนาจด้วย เราต้องออกจากแล้วไปเกิดเนี่ย โอกาสนี้ท่าน ไม่เจอหรอกครับ นอกจากจะ คือมันเป็นงานใหญ่อะมันเปลี่ยนอะเปลี่ยนครั้งที่1ร5เปลี่ยนครั้งที่2ร7เปลี่ยนครั้งที่3เนี่ย สมัยร10แต่เปลี่ยนโดยประชาชน นะครับ เปลี่ยน อย่างยิ่งใหญ่แบบนี้ ก็วางยุทธศาสตร์เป็น สร้างโหมดการตั้งครรภ์ให้กับประเทศ นะผมสร้างโหมดตั้งครรภ์โดยเอา คุณผู้หญิงนางงามนั่นแหละครับ มันก็จะสอดคล้องกับ คำที่พูดด้วยว่านารีขี่ม้าขาว นะครับ นะฮะเป็นผู้ที่จะมา ปฏิวัติเปลี่ยนแปลง มีวิสัยทัศน์ ซึ่งวิสัยทัศน์ผมได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่นารีทั้งหลายเนี่ยมาเดินตามสเต็ป ที่ผมออกแบบไว้ให้ นะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แม่ผู้ให้กำเนิดแล้วก็เป็นแม่ทัพคุมกองทัพเอง นะครับ เพราะที่นี่จะประกาศรับสมัครทหาร ของประชาชนนี่แหละแต่เรียกว่าทหารกล้าพระเจ้าตากสองเพราะว่าขบวนกู้ชาติเป็นขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง แต่เป็นทหารของประชาชนนั่นแหละ รับสมัคร1 ล้านนายนะ โดย นะฮะประชาชนเป็นผู้คุมหมดเนี่ยแต่ว่าสั่งผ่าน นางงามให้นางงามไปเป็นแม่ทัพแล้วก็ไปสั่งลงไป คนตัวเล็กตัวน้อยที่ถืออาวุธนะครับ นี่คือ เรื่องใหม่ นะ ที่ผู้หญิงจะมาเป็นนารีขี่ม้าขาวเนี่ยนะครับ ไปใช้ วิสัยทัศน์ของผมที่ออกแบบไว้ให้ แล้วก็ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีที่ออกแบบไว้ให้ แล้วก็จะกลายเป็นนารีขี่ม้าขาวนั่นเอง นะครับ เอาละ มาพูดตรงนี้ก็เพื่อให้ เห็นว่าประเทศไทยจะต้องเข้าสู่โหมดเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ และผมก็มาประกาศ เป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดของประเทศไทยต่อจากรัฐบาลตู่ หลังวันที่ 24 มิถุนา คนจะได้เกิดได้เป็น ถ้า สื่อ ส่งข่าวสารนี้ไปยังประชาชนให้ตื่นรู้ และดูคลิปผมก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย แล้วก็จะส่งเสียง นะของประชาชนมา เป็นใบแสดงเจตจำนง นะส่งไปที่วัด วัดถือศีลไม่โกหกเพราะนั้นเสียง ระหว่างพระนับกับกกตนับท่านเชื่อใคร นะ ก็ไม่ต่างกับ พระ5 รูปกับโจร500นะฮะท่านเชื่อใครนั่นแหละครับ รายละเอียดไปดูกันมันมีแผนยุทธศาสตร์อยู่ในนั้น แต่ให้เข้าใจ concept ก่อนว่า มีผู้มาประกาศนะฮะซึ่งเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วม ชุมนุมแดงสิ้น นะเป็นไทยเงียบ ทำคนเดียว เพื่อให้ท่านเห็นว่า ไม่มีพิษมีภัย ไม่ได้เป็นขึ้นอยู่กับใคร ทำงานคนเดียว เป็นคนแรงงาน เป็นผู้ได้รับผลกระทบเป็นผู้ได้รับผลกระทบอ่ะ นะจนซ้ำซากอย่างเงี้ยทุกวันที่20เงินหมดละ วิ่งหากันวุ่นวาย มันไม่ควรเกิดขึ้นกับประเทศไทย มันจะต้อง ออกจากวงจรอุบาทนี้นะ สร้างเส้นทางใหม่วิถีใหม่เป็น เส้นทางไทยมหาอำนาจประชาชนก็จะกลายเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจ นะครับ ซึ่งจะต้องสมัครเข้ามาใน4ภูมิพลนั้นนะ ท่านก็เลือกเอาท่านจะอยากเป็นท่านไหนสมัครเข้ามาเลยนะครับ เอาละ ผมได้มาประกาศเปิดตัว ในจังหวะที่นางงาม เราคาดหวังจะได้มงกุฎแล้วไม่ได้นะครับแล้วมีการพาดพิงกันเป็นดราม่าขึ้นมา ก็เลยถือโอกาสนี้ พูดในตอนนี้เลยซึ่งจริงๆเรื่องของนางงามมันจะอยู่ตอน20กว่านะครับคลิปที่20กว่านั่นเองพอดี ช่วงนี้เขากำลังพูดกันแล้วผมก็ มาเปิดตัวด้วยมันก็เลย ออกมาพูด ให้ฟัง นะ เอาแล้วต่อไปนี้ขอเชิญไปดูของที่ผมทำของปวินสุดานะครับ ก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่ คลิปที่ผมทำเอาไว้เป็นคลิปกู้ชาติ เราควรสละเวลาดูกันทุกๆคน ใช้คำว่าทุกคนไม่มียกเว้นนะถ้าคุณมีบัตรประชาชนแล้วก็ไม่ยกเว้น ถ้าคุณไม่ดู คุณก็ไม่รู้ว่ามันต้องสมัคร ต้องสมัครแล้วจึงจะได้ทุนสำรองบุคคล คนละ4 ถึง 12 ล้านบาท ถ้า12 ล้านบาทไม่ได้พื้นฐานมันต้องได้4 ล้านบาทต้องได้อย่างแน่ๆ ที่นี่เตรียมไว้ให้แล้วคนละ4 ล้านบาท แต่ถ้า ตามเป้าที่ตั้งไว้12 ล้านบาทถ้าได้มันก็โอเคมันก็อยู่กับต่างประเทศนะครับไอ้ เม็ดเงินนี้ เป็นเม็ดเงินทางเทคนิค ผมไม่ได้เอาเงินของประเทศ ไม่ได้เอาเงินภาษีของประเทศไม่ได้ไปกู้ด้วย แต่สร้างเม็ดเงินขึ้น ทางเทคนิค โดยประชาชนร่วมมือ กับ ขบวนกู้ชาติประชาตักสองเนี่ยครับ ก็ขอเชิญชาวไทย ร่วมทำมาหากินแบบใหม่ ที่ประชาชนเป็นรัฐบาลไปตลอดกาล และมีทุนสำรองคนละ4 ถึง 12 ล้านบาท ไม่มีอะไรที่ทำมาหากินได้ดีเลิศประเสริฐยอดเยี่ยมยิ่งกว่า ที่ผมออกแบบไว้ให้นี้ ทำง่าย สะดวกสบาย และเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดตั้งแต่ท่านเกิดมาอยู่บนแผ่นดินนี้ เคยตอบแทนคุณแผ่นดินประเทศหรือยัง แบบชนิดที่เรียกว่า ประเสริฐยอดเยี่ยม กับประเทศได้อย่าง ภูมิอกภูมิใจได้เลยนะครับเอาละขอเชิญเข้าดูรายละเอียดเป็นตอนไปครับสวัสดีครับ